สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับเวลานี้วันนี้มาเร็วหน่อยนะครับก็วันนี้วันเสาร์นะครับ EP 176 นะครับ Intrend Design ห้องสมุดงานป้ายนะครับ วันนี้ก็เรานำตัวอย่างงานที่เคยทำไปแล้วนะครับกลับมาเป็นพอดีเห็นมีคลิปวิดีโอก็เลยกะว่าจะเอาเป็นคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆหรือให้คุณลูกค้าได้เห็นกันว่างานป้ายแบบนี้มันเริ่มต้นกันมายังไงนะครับก็พอดีทางคุณลูกค้ามีสนใจจะทำแบบนี้ด้วยนะครับเราก็นำผลงานเก่าๆมา รีวิวให้ดูว่าขั้นตอนมันเป็นแบบนี้นะ1 2 3 4นะครับ เผื่อว่าคุณลูกค้าดูแล้วอ๋อโอเคนะมีอะไรจะได้ปรับเปลี่ยนกันก่อนหรือมีอะไรจะต้อง เตรียมกันก่อนนะครับมันจะได้ ไม่มีปัญหาภายหลังนะครับโอเคเราก็เริ่มกันไปเลยนะครับคลิปนี้มาเร็วนะครับเพื่อนๆอาจจะยังตามมาไม่ทันเด้อเพื่อนๆตามไม่ทันก็ดูย้อนหลังกันได้นะครับ โอเค เริ่มแรกเลยนะครับป้ายลักษณะแบบนี้ เราต้องบอกก่อนว่าเวลาเราเรียกกันเนี่ยนะครับถ้าคุณลูกค้า มอง คุณลูกค้าจะทำป้ายแบบนี้หรือร้านป้ายจะทำป้ายแบบนี้ก็หนึ่งเลยอ่ะชื่อเรียกมันก่อนคือชื่อเรียกเนี่ยมันเรียกว่าป้าย tower นะครับป้าย tower มันก็ tower มันก็คือตึกนะครับ tower มันคือตึกแหละป้าย tower ก็คือป้ายเหมือนเป็นตึกอะตั้งขึ้นมาจากพื้นอะนะครับ ป้ายขึ้นมาแบบเนี้ยป้าย tower แบบเนี้ยนะฮะ ทีนี้ ในขั้นตอนเนี่ยนะครับผมจะแกะให้ดูทีละ step step เลยนะครับเผื่อว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์กันอันนี้เป็นรูปที่เสร็จงานไปแล้วนะครับ สวัสดีนะครับหนึ่งท่านได้เป็นร้านทำป้ายก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเป็นกำลังใจนิดนึง คือป้าย tower ลักษณะแบบเนี้ย อันเนี้ยผมเกริ่นก่อนนะครับว่า ขั้นตอนการทำงานเนี่ยนะครับพอดีมีลูกค้า ท่านหนึ่งกำลังติดต่อเข้ามาจะทำนะครับผมก็อธิบายไปแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยเราอธิบายมาเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้เดี๋ยวคุณลูกค้าก็มาเปิดย้อนหลังอย่างเงี้ยมันจะเข้าใจได้ลึกซึ้งมากกว่านะครับ คือป้าย tower ลักษณะแบบนี้หนึ่งเลยนะครับ อันดับแรกคือเสนอราคากันก่อนถูกต้องไหมฮะคือเสนอราคาก่อนเสนอในใบเสนอราคาก็จะมีโครงสร้างนะครับฐานรากนะครับตัวงานตกแต่งแล้วก็ตัวงานระบบไฟนะครับ อันเนี้ยหนึ่งเลยคนที่จะทำเนี่ยต้องรู้แล้วก็เอาง่ายๆผมไล่ลำดับเลยนะ1โครงสร้างหลัก2ฐานราก3งานตกแต่งงานหุ้มแผ่น4งานกล่องไฟ5 งานเขียนแบบโดยวิศวกรแล้วเขียนแบบขึ้นมาแล้วก็เซ็นโดยวิศวกรนะครับ 6 ค่าดำเนินการ งานลักษณะแบบนี้คุณลูกค้าหรือร้านป้ายจำไว้เลยว่ามันต้องมี 6 ข้อนี้นะครับเป็นหลัก ข้อที่ 7 อาจจะมีเพิ่มเข้ามาคือค่าดำเนินการขออนุญาตข้อที่ 7 นะครับแต่ถ้าเกิดข้อที่ 7 ลูกค้าบอกว่าอ๋อติดเขาขออนุญาตเองก็ไม่มีข้อที่ 7 ก็ตัดทิ้งไปไม่ต้องแต่ถ้าไม่มีเนี่ยต้องมี 6 ข้อนะครับ 6 ข้อ ก็ในใบเสนอราคา คุณ ร้านป้ายก็ต้อง มีข้อมูลแล้วนะครับคือทุกอย่างต้อง cover หมดเลยนะครับ6ข้อ7ข้อนี้ต้องให้ลูกค้าคุณลูกค้าถ้าเกิดว่าจะทำเนี่ยถ้าเกิดร้านป้ายก็เสนอมาไม่ครบอันนี้ก็ต้องทักท้วงกันว่าอ้าวทำไมคุณมีแค่4ข้อเองทำไมคุณยังขาดไปอีก2ข้ออ้าวแล้วฉันยังไม่ได้ขออนุญาตเลยคุณรับหน้าที่ไหมหรือฉันจะไปขออนุญาตเองอันนี้ก็คุยกันนะครับแต่อันนี้คือ7ข้อที่มันครบๆนะครับ เริ่มเลยก็คือ ถ้าเกิดว่าเสนอราคาผ่านแล้วแล้วทำยังไงต่อนะครับสมมุตินะ งานลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูรูปที่มันเสร็จก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆจะงง งานที่มัน งานที่สมมติงานที่เสนอราคาผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับที่ผมทำเนี่ยนะครับผมก็จะ เขียนแบบโครงสร้างขึ้นมานะครับ เขียนแบบโครงสร้างขึ้นมาเสร็จปึ้งเนี่ยการเขียนแบบโครงสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องสอดคล้องกับวิศวกรคือ คนที่เขียนแบบเนี่ยมันต้องรู้และว่างานป้ายระดับเนี้ยมันต้องใช้เหล็กเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่มันเหมือนมันต้องเคยผ่านมือมาแล้วนะครับ งานป้ายลักษณะแบบนี้ใช้เหล็กกล่องไซส์นี้นู่นนี่นั่นฐานรากใช้นู่นนี่นั่นแบบนี้นะครับพอเขียนแบบขึ้นมาเสร็จปึ้งก็ส่งให้วิศวกรคำนวณนะครับคำนวณแรงลมคำนวณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคำนวณขึ้นมาแล้วก็ ให้คืออย่างผมเนี่ยผมส่งให้วิศวกรหมดเลยนะครับบางท่านอาจจะคนเขียนแบบคนนึงนะครับ วิศวกรเซ็นอีกคนนึงแต่ของผมผมไม่เลยผม ให้สวัสดีครับลองดูนะครับเผื่อว่าได้รับงานแบบนี้นะครับก็เผื่อเป็นประโยชน์อย่างของผมเนี่ยผมตัดเลยให้วิศวกรมี เขาเรียกว่ามี part เขียนแบบด้วยนะครับผมก็ตัดไปเลยจะได้เร็วผมเขียนแบบเฉพาะเปลือกนอกอย่างเดียวนะครับผมก็ส่งต่อให้วิศวกรจัดการให้นะครับมันก็เร็วขึ้นพอวิศวกร ทำแบบเสร็จแล้วคำนวณแรงลมเสร็จแล้วนะครับก็ถือมาเลยเป็นปึกเลยนะครับ แล้วก็เซ็นกำกับไปเลยผมก็เอาแบบชุดนี้นะครับ ส่งต่อให้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องขออนุญาตผมก็ให้ลูกค้าส่งต่อไปให้ที่ โยธานะครับเพื่อที่จะขออนุญาตขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ต้องการใบ อนุญาตในการก่อสร้างแต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องลูกค้าบอกว่าโอ้ยที่ฉันเองไม่มีปัญหาอนุญาตก็ ให้ลูกค้าดูถ้าลูกค้าโอเคแอปพูฟเซ็น เราก็ผลิตเลยนะครับขั้นตอนการผลิตของผมเนี่ยนะครับ การก่อสร้างของผมเนี่ยคือ ยุคนี้นะครับมันไม่ได้ยุคอันนี้คือยุคสมัยใหม่นะครับ คือถ้าเพื่อนๆจะทำนะครับแล้วไม่อยากให้หน้างานมันจะต้องเขาเรียกว่าลำบากไปลงเสาเข็มใหญ่ๆเริ่มเทิมอะไรเงี้ยก็ ผมใช้บริการของเข็มเหล็กนะครับอันนี้ก็เคยใช้บริการมาแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรก็คือ ให้ทางก็คือแบบโครงสร้างชุดนี้เราก็ส่งให้ทางเข็มเหล็กเนี่ยเขาประเมินว่าจะต้องใช้เข็มเหล็กกี่ต้น ขนาดความลึกเท่าไหร่อะไรยังไงเขาก็จะมีฝ่ายวิศวกรเนี่ยคำนวณขึ้นมาอย่างเงี้ยผมจ้าง ทางเข็มเหล็กให้จัดการให้นะครับพอปั่นเข็มเหล็กอันนี้ก็เหมือนเป็นสกรูตัวใหญ่อะปั่นลงไปที่พื้น พอปั่นลงไปที่พื้นเสร็จแล้ว ปั่นกี่ดอกกี่จุดกี่เข็มอันนี้ตามวิศวกรนะครับอย่างอันเนี้ยของผมเนี่ยใช้อยู่4ต้นนะครับ ต้นหนึ่งก็เมตรกว่าๆนะครับ แล้วก็พอปั่นลงไปเสร็จแล้วนะครับก็เอา footing เหล็กที่เป็น beam อะนะครับวางนะครับวางบนหัวเข็มแล้วก็เชื่อมเลยเชื่อมยาวเชื่อมคือบนหัวเข็มมันเหมือนตะปูอะนะครับพอวางลงไปเสร็จแล้วเนี่ยวางลงไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมทำเป็นลักษณะเป็นหัวเข็มให้ดูง่ายๆ อันนี้เป็นเข็มที่ปั่นลงไปอันนี้เป็น footing พอปั่นลงไปที่พื้นเสร็จปึ้งมันก็จะมีหัวเข็มเนี่ยโผล่ขึ้นมา เหนือพื้นดินอยู่นิดนึงใช่ไหมก็เอา footing เนี่ยวางเวลาเอา footing วางเนี่ยก็ เขาเรียกว่าไอหัวเข็มตรงเนี้ยที่ปั่นลงไปเนี่ยมันต้อง ได้ระดับน้ำด้วยนะครับเสาเข็มแบบน็อตเขาเรียกว่าเข็มเหล็กครับเข็มเหล็กอันนี้มีวิศวกรคำนวณนะคือไม่ได้อยู่ดีๆนึกจะทำก็ทำทุกอย่างคำนวณตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับคือเวลาปั่นลงไปเนี่ยนะครับ เอาระดับน้ำจับไม่ให้มันเอียงก็คือจับ4ต้นนี้ไม่ให้มันเอียงพอไม่มันเอียงปึ้งเราถึงจะเอา footing ที่เป็น beam เนี่ยนะครับมาวางพอวางเสร็จปึ้งสังเกตไหมครับตรงเนี้ย เนี่ยสังเกตไหมฮะว่าตรงเนี้ยมันจะมี หัวเข็มนะครับตรงเนี้ยเราก็จะใช้ตัว เชื่อมเนี่ยนะครับตัวเชื่อม3มิลเนี่ยเชื่อม นะครับเชื่อมให้มันเกาะกันไว้นะครับทุกจุดโอ้ตัวนี้ใช้6เข็มโทษทีนะครับใช้6เข็มปัดลงไปผมก็จำไม่ได้ละมันนานหลายปีละเห็นไหมฮะที่พื้น อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะใช้6เข็ม1 2 3 4 5 6นะครับ พอเสร็จแล้วทำยังไงก็ตัวเนี้ยเห็นไหมฮะก็มีการวางระดับน้ำกันเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะวางระดับน้ำนะครับไม่ให้มันเอียงนะครับ พอไม่ให้มันเอียงเสร็จแล้ว วิศวกรที่ทำเข็มเหล็กอันนี้ก็วิศวกร ที่อยู่ฐานรากส่วนวิศวกรที่อยู่ด้านบนนะครับ ที่อยู่ด้านบนที่เป็นป้ายขึ้นมาข้างบนอันนี้ผมก็ใช้วิศวกรอีกชุดหนึ่งใช้วิศวกรใช้บริการสองท่านนะครับก็คือในการทำงานครั้งนี้นะฮะ ทีนี้พอเวลาวางลงไปนะครับ เราเอา footing เนี่ยที่วางเนี่ยเป็น footing เหล็กก็วางลงไปพอวางลงไปเสร็จแล้วขั้นตอนเป็นยังไงต่อเนี่ยดูตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมปิดเสียงนี้ก่อนตึ๊บ โอเค อันเนี้ยก็คือขั้นตอนที่ ผมวางตัวเสาโครงสร้างหลักเสาโครงสร้างหลักก็เชื่อมที่หน้างานเพราะว่ามันยาวมากมันใหญ่มากก็เชื่อมอยู่ประมาณสัก7 วันนะครับกว่าจะเสร็จชุดเนี้ยทาสีรองพื้นนะครับ เห็นไหมฮะ พอ ตอนระหว่างยกเสาขึ้นตั้งเนี่ยผมก็จะเรียกพี่วิศวกรเนี่ยเข้ามาด้วยพี่คนใส่หมวกนี่แหละคือวิศวกรนะครับก็คือเข้ามาดูว่าการเชื่อมเนี่ยจะเชื่อมยังไงก็คือผมก็จะตัดเป็นเพจเหล็กเนี่ยตัดเป็นสามเหลี่ยมนะครับเสริมทุกเสาเลยก็คือตัดเสริมตัดเสริมตัดเสริมอย่างเงี้ยไว้ทุกจุดนะครับแล้วก็จะตัดเหล็ก เพจเหล็กสามเหลี่ยมเผื่อไว้ด้วยหลายๆชิ้นแล้วก็ วิศวกรเนี่ยคือพี่เขาก็จะบอกว่าเอาตรงนี้อัดเข้าไปอีกตรงนี้ใส่เข้าไปอีกตรงนี้ใส่เข้าไปอีก เชื่อมให้แน่น ให้แน่นเลยก็คือเชื่อมทุกจุดอะนะครับไม่ให้ล็อกไม่ให้พลาดเลยนะครับเห็นไหมฮะเขาก็จะตรวจ พอตรวจเสร็จแบบเนี้ยนะครับ คือระดับน้ำเสาก็ต้องตรงถ้าไม่ตรงเป็นเรื่องเลยไม่ได้ก็คือต้องเอาระดับน้ำจับจับจับเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็เขาเรียกว่า ตัวรถยกก็ยกกันอยู่เห็นไหมฮะพอเสร็จแล้วนะครับคือขั้นตอนผมเนี่ย ก็เอาเชือกลากเรือเนี่ยไปผูกไว้บนยอดข้างบนนะครับผูกไว้บนยอดข้างบนแล้วก็ให้ทีมงานของผมเนี่ย6 คนเนี่ยก็คือ ดึงจากยอดเนี่ยแล้วก็กระชากกระชากกระชากอย่างเงี้ยนะครับเพื่อเป็นการเทสแรงลมอีกที ถ้าเกิดว่าดึงกระชากกระชากแล้วมันไม่เอียงมันแม่เลยเนี่ยก็คือผ่าน นะครับแล้วก็เอา เขาเรียกว่าเอาคอนกรีต มาเทลงบนตัวฐานรากนะครับคือรู้สึกว่าเทคือผูกเชือกเนี่ยคือผูกเชือกตอนเทเสร็จแหละโทษทีก็คือเราพอเราตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็เอาคอนกรีตมาเทพอเทแล้วก็ทิ้งให้มันแห้งให้มันเซ็ตตัว 3-4 วันอย่างเงี้ยก็ปีนขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็เอาเชือกมาผูกแล้วก็ ทุกอย่างจบแล้วก็คือเอาเชือกมาผูกแล้วก็ดึงด้านบนดึงบนยอดใช้คน6คน ผูกด้านบนนะครับแล้วก็ดึงเอากระชากเอา ก็ของผมมีวิศวกรมาตรวจด้วยนะครับก็คือทำงานแบบให้มัน safety หน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางท่าน เขียนอย่างเดียวเซ็นอย่างเดียวแล้วไม่มีมาตรวจก็คือ มันก็อาจจะไม่ safety แต่ถ้าเกิดมีมาตรวจอย่างเงี้ยมันก็เพิ่มความสบายใจให้กับลูกค้าหรือร้านทำป้ายถ้าเกิดจะทำงานเสี่ยงๆแบบนี้ ผมแนะนำเลยนะครับเทคอนกรีตหนาเท่าไหร่ ป้ายนี้น่าจะประมาณ เทน่าจะประมาณ 40-50 เซนได้นะครับก็คือเทมิดเลยแล้วก็แผ่ออกไปประมาณ แผ่ทับตัว footing ลงไปเยอะพอสมควรน่าจะเกือบประมาณ50เซนน่ะลงไปถึงพื้นเลยแล้วก็กว้าง ประมาณ2เมตรนะครับ2เมตร2เมตรคูณ2เมตรประมาณนี้นะครับ ก็งานชุดนี้ก็อยู่ที่ Impact เมืองทองธานีก็ติดตั้งไปประมาณตอนนี้ก็5ปีประมาณ5ปีละก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่งานชุดนี้ คือถ้าเกิดจะทำอ่ะ คือแนะนำว่า พยายามออกแบบให้คนเราอ่ะมุดเข้าไปข้างในได้เพราะว่าเนี้ยของผมมามุดได้ไหมมุดได้แต่ว่าช่องของผมที่มุดเนี่ย เอาง่ายๆคือระดับแค่30เซนน่ะคือมุดเข้าไปพอดีคนเลยเวลาจะทำงาน service อันเนี้ย ลำบากพอสมควรเพราะว่า มันเขาเรียกว่าเห็นไหมฮะเห็นกล่องไฟข้างบนไหมฮะเดี๋ยว <coughs> ผมเอารูปอันนี้หลบนิดนึง เดี๋ยวผมเอาคลิปเนี่ยบนยอดเห็นไหมฮะบนยอดอันเนี้ยข้างบน เห็นไหมฮะ อันเนี้ยก็คือ เอาให้มันชัวร์ๆก่อนนะครับก็คือ เชื่อมให้มันชัวร์ๆทุกอย่าง เรียกวิศวกรมาตรวจนะครับมันจะได้ชัวร์เราทำงาน ถ้าอะไรที่เราไม่แม่นผมแนะนำว่าเรียก คนที่แม่นกว่าเรามาผมไม่ได้เป็นคนที่ทำเก่งที่สุด ผมก็ต้องเรียกคนที่ทำเก่งที่สุดมาช่วยทำนะครับระหว่างป้ายกับร้านลูกค้าอะไร อะไรไปก่อนกันป้ายกับร้านลูกค้า ป้ายกับร้านลูกค้า หมายถึง ใครจะไม่อยู่ก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> คือ ลักษณะแบบเนี้ยคือป้ายเนี่ยเอาง่ายๆก็เป็นป้ายให้เช่าก็คือเป็นป้ายร้านค้าให้เช่าแล้วก็ติดสติกเกอร์เอาแต่ว่าการดีไซน์เงี้ย คือ แนะนำว่าให้ทำให้มันเข้าได้ง่ายหน่อยผมอ่ะก็ พยายามผมก็อยากให้มันสวยก็ให้มันแบนไงจริงๆลูกค้าก็ให้มันลูกค้าเขาต้องแบนกว่านี้ด้วยแต่ผมบอกไม่ได้ผมขอเท่านี้แล้วกันขอ เอาคนมุดได้หน่อยคือคนอ้วนๆนี่เข้าไม่ได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคนผอมๆเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมก็เข้าได้แต่ผมก็กลัวเพราะว่าเข้าไปข้างในแล้วมันไม่มีอากาศหายใจเลยสังเกตป้ายไหมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูป้ายชัดๆนะ เนี่ยให้ดูป้ายชัดๆคือป้ายเอาง่ายๆป้ายลักษณะแบบนี้ก็คือ ผมใช้หม้อแปลง ไฟผมเดินถี่มากแรงมากเลยไฟตัวนี้ผมใช้หม้อแปลงรู้สึกจะ6ลูกหรือ8ลูกเนี่ยผมไม่แน่ใจแล้วหม้อแปลงผมอยู่ข้างในสวัสดีครับคุณต้น หม้อแปลงเนี่ยผมอยู่ข้างในตรงนี้ นะครับ ผมก็ทำเป็นถาดรับหม้อแปลงเอาไว้นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับ ทีนี้เวลาจะเปลี่ยนหม้อแปลงจะทำยังไงก็คือเราสามารถมุดตรงนี้ได้แล้วขึ้นไปข้างบนได้ มีก็เรียกว่าประตูเล็กๆ50 เซนแล้วก็มุดเข้าไปข้างในนะอันเนี้ยการออกแบบพวกเนี้ย เนี่ยด้านข้างอ่ะมันบางมากเห็นไหม อย่างเงี้ย มันบางเสียจนจะเข้าไปลำบากนะครับอย่างเงี้ยก็คือถ้าเกิดว่าทำก็แนะนำให้ดีไซน์ให้คนเข้าได้แต่ถ้าเกิดว่าลักษณะแบบนี้คือผมก็เจาะช่อง คือป้ายพวกนี้ข้างหลังป้ายพวกนี้ผมเจาะช่องเป็นช่องระบายอากาศไว้แบบนี้เลยนะครับคือถ้าเปิดกล่องไฟออกมามันก็จะเห็นเป็นช่องว่างข้างในเป็นช่วงๆช่วงๆช่วงๆเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เจาะช่องอย่างเงี้ยเวลาเราเข้าไปข้างในปึ้งเนี่ยผมจะต้องแกะกล่องไฟออกไม่งั้นหายใจไม่ได้เพราะไม่มีลมเข้าเลยอันตรายนะครับ ว่าไงครับคุณชินครับสบายดีนะครับ <laughs> อันนี้งานเก่าๆนะครับก็เอามาไลฟ์ให้ดูนะครับเพราะว่ามีคุณลูกค้าจะทำใหม่แล้วนะครับทำคล้ายๆกันก็เลยไลฟ์ให้เห็นชัดๆขั้นตอนเป็นยังไง1 2 3 4นะครับ แล้วก็เผื่อร้านป้ายจะทำก็ลำดับขั้นตอนกันได้นะครับ น่าจะได้ประโยชน์แหละคลิปนี้นะครับก็ ช่วงนี้ดูข่าว เศร้าๆมาเยอะแล้วดูข่าวเรื่องป้ายนิดนึงแล้วกันเป็นประโยชน์นะครับก็งานลักษณะแบบนี้ลำดับเหตุการณ์ลำดับใบเสนอราคาผมบอกไปแล้วมี7ข้อนะครับถ้ายังไงยังไม่เข้าใจลองรีเพย์ย้อนกลับดูนะครับ แล้วก็ป้ายแบบนี้เน้นย้ำไว้นิดนึงว่าถ้ามีวิศวกร ตรวจหน้างานได้ก็ดีถ้าเกิดว่าไม่มีก็ติดต่อมาหาผมแล้วเดี๋ยวผมส่งคอนแทคให้นะครับก็คือ วิศวกรท่านนี้ก็ร่วมงานกันอยู่นะครับก็เป็นพี่ที่รู้จักกันก็ มีบริการมาตรวจหน้างานให้ด้วยนะครับแล้วก็คำนวณเขียนแบบทุกสิ่งทุกอย่าง cover หมดเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อน่าจะได้ประโยชน์แหละสบายดีครับหัวหน้า <laughs> ถ้าเกิดว่างงๆยังไงลองดูย้อนหลังนะครับคลิปนี้ เน้นๆงานป้าย tower นะครับถ้าเกิดว่ามี ข้อสงสัยอะไรยังไงจุดไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้แต่ว่างานอย่างเงี้ยเขาเรียกว่างานโครงสร้างหลัก ที่ใช้ตัวรถยกยกขึ้นไปแต่ว่างานโครงสร้างรองเนี่ยพวกนี้ผม หลังๆผมจะแนะนำไว้ให้คุณลูกค้าได้รับรู้ไว้เลยว่าหรือว่าให้ร้านป้ายรับรู้ไว้เลยว่าแนะนำว่าให้ใช้เหล็กกัลวาไนซ์ อย่าไปใช้เหล็กทาสี เพราะว่าอนาคตมันเกิดเป็นสนิมลงมาแล้วมันจะเสียเวลาเราผมแนะนำเลยว่าหลังๆเนี่ย ใช้เหล็กกัลวาไนซ์ไปเลยครับไม่ต้องไปใช้เหล็กทาสีเพราะว่า เหล็กทาสีมันอยู่ไม่นานเดี๋ยวสนิมมันก็ขึ้นและเหล็กกัลวาไนซ์สบายใจกว่านะครับถ้าเป็นงานถาวรนะแต่ถ้าเป็นงาน ปี2ปีอันนี้แล้วแต่คุณลูกค้าเลยนะครับอันนี้ผมก็แนะนำได้แค่นี้แหละนะครับโอเคคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับเผื่อว่าได้ประโยชน์นะครับถ้าได้ประโยชน์ยังไงก็มาเปิดดูเอาเองย้อนหลังนะครับเผื่อจะทำงานแบบนี้ก็มาเปิด ย้อนหลังห้องสมุดงานป้ายก็กลับมาเปิดดูได้แล้วผมก็จะทำเป็น ก็เรียกว่าทำเป็นลิงก์เอาไว้บนด้านบนของเพจด้วยเวลามาเปิดดูก็เปิดกดลิงก์ปึ้งเปิดดูสารบัญข้างบนน่ะมันจะมีเห็นเป็นลิงก์เลยว่า1ถึง EP ที่1ถึง EP ที่176มันมีลิงก์อะไรบ้างพอกดเข้าไปปึ้งมันก็จะเด้งเข้ามาที่ คลิป ที่ กินข้าวที่ไหนดีครับกินข้าวบ้างนะครับกำลังจะทานครับ <laughs> แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือผมจะลงไว้ใน YouTube ด้วยนะครับเผื่ออนาคตเพจมีปัญหา Facebook มีปัญหานะครับก็ดูในช่องทาง YouTube ได้นะครับเพราะว่าอนาคตไม่แน่ไม่นอนอาจจะเพจ Facebook อาจจะปิดกิจการไปผมก็จะมี YouTube รองรับเอาไว้ด้วยชั้นหนึ่งนะครับโอเคคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับไปแล้วโอเคครับ ไปแล้ว